สวัสดีครับ คลิปนี้เรามานั่งเทียนเขียนข่าวว่ากันที่เรื่องของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ มีรายงานจากสื่อต่างประเทศรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองซุ่มไปดูฟอร์มของมิดฟิลด์ทีมโมนาโก นามว่า โอเรเลียง ชูอาเมนีมาร่วมทัพเพื่อเป็นตัวแทนของพอล ป็อกบาที่มีแนวโน้มจะย้ายทีมสูง โอเรเลียง ชูอาเมนีเป็นตัวหลักของสโมสรโมนาโก ภายใต้การคุมทีมของนิโก้ โควัช โดยที่ฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปแล้ว 15 นัด ยิงไป 2 ประตู นักเตะกองกลางวัย 21 ปีมีข่าวกับหลายสโมสรหลังจากทำผลงานให้โมนาโกได้ดีอย่างมาก ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาถูกเชื่อมโยงกับเชลซี ลิเวอร์พูล และยูเวนตุส ที่จ้องจะกระชากเขาไปร่วมทีม คาดว่าค่าตัวของมิดฟิลด์วัย 21 ปี ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสจะมีค่าตัวราวๆที่ 50-70 ล้านยูโร